สวัสดีครับผมธีรพงษ์ภูงามดีนะครับเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนช่างกลอุดรธานีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้รถนะครับ ในการที่จะเตรียมความพร้อมในการเดินทางไกลนะครับว่า ในการเดินทางไกลเนี่ยเราควรที่จะเตรียมพร้อมในการใช้รถเนี่ยให้พร้อมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับแบตเตอรี่นะครับเราควรที่จะเตรียม ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็คือของเหลวในแบตเตอรี่นะครับเราควรที่จะเช็คนะครับ ว่าของเหลวในแบตเตอรี่เนี่ย นะครับ อยู่ในระดับใดนะครับ แบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านข้างนะครับก็จะมีคำว่า lower นะครับกับ upper นะครับในการเติมของเหลวนะครับหรือน้ำกลั่นนะครับควรที่จะเติมให้อยู่ระหว่างกลาง lower กับ upper นะครับ ไม่ควรที่จะเติมให้เกินนะครับขีดที่เขากำหนดนะครับก็คือ upper นะครับเพราะว่าเมื่อแผ่นธาตุร้อนนะครับจะทำให้ของเหลวในแบตเตอรี่เนี่ยมีความร้อนแล้วก็เกิดเป็นไอนะครับ ในส่วนของการเช็คด้านข้างเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับเราก็มาเปิดฝาที่จุกของแบตเตอรี่นะครับเช็คนะครับ เมื่อเราเปิดฝาจุกแบตเตอรี่นะครับเราก็จะมองเห็นนะครับอของเหลวก็คือควรที่จะเติมให้ท่วมแผ่นธาตุนะครับ แผ่นธาตุไม่ไม่ ไม่ สกปรกนะครับถ้าสกปรกนะครับหรือมีคราบเขม่า สีขาวหรือสีดำนะครับถือว่าแผ่นธาตุมีความสกปรกนะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเราเปิดแล้วก็จะมองเห็นนะครับ ในส่วนของการเช็คไฟนะครับในส่วนของการเช็คไฟนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของการเช็คไฟว่าแบตเตอรี่มีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ ก็จะมีสเกลบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามองเห็นอันนี้เขาเรียกว่าตาแมวนะครับในการเช็คไฟนะครับ ถ้าตาแมวนะครับมีสีฟ้านะครับถ้าเรามองเห็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่า ไฟในแบตเตอรี่นะครับมีนะครับ แต่ถ้า เรามองตาแมวนะครับจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับแสดงว่า ไฟในแบตเตอรี่จะอ่อนนะครับ ถ้าเราตาแมวนะครับมีสีแดงก็แสดงว่า ไฟในแบตเตอรี่นะครับไม่ไม่พอนะครับเราควรที่จะเติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ อันนี้คือการเช็คแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็คือการเช็คขั้วของแบตเตอรี่นะครับไม่ควรที่จะมีขี้เกลือนะครับ จับเกาะติดนะครับ ทั้งสองขั้วเลยนะครับ ในการดูแลขั้วแบตเตอรี่นะครับเราควรที่จะ ใช้จระบีนะครับในการเคลือบ นะครับเพื่อไม่ให้ ขี้เกลือเกาะนะครับ ต่อไปนะครับหม้อน้ำนะครับ ระบบระบบน้ำหล่อเย็นนะครับถือว่ามีความสำคัญนะครับเราควรที่จะเช็คนะครับระดับน้ำอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำขาดเนี่ยก็จะเป็นผล อย่างมากต่อเครื่องยนต์นะครับอาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ย น็อกนะครับหรือฝาสูบโก่งได้เลยนะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับทำหน้าที่เป็นตัวลดแรงดันนะครับ ของน้ำในหม้อน้ำนะครับ สำคัญมากนะครับตัวนี้นะครับ น้ำในหม้อน้ำนะครับถ้า นะเกิดความร้อนในหม้อน้ำนะครับฝาหม้อน้ำก็จะเปิดนะครับให้น้ำ ไหลไปยังท่อพักน้ำนะครับ ในการเติม นะครับในการเติมน้ำหล่อเย็นนะครับ เราควรที่จะเติม นะครับให้พอดีนะครับ ในถังพักน้ำนะครับในถังพักน้ำก็จะมีภาษาอังกฤษคำว่า max กับ min เหมือนกันนะครับ เราควรที่จะเติมระดับน้ำนะครับให้อยู่ระหว่างตรงกลางนะครับระหว่าง max กับ min นะครับไม่ควรที่จะเติมน้ำ นะให้สูงถึง max นะครับ เพราะว่าเมื่อน้ำร้อนนะครับน้ำก็จะดันออกนะครับ นะ ต่อไปนะครับเป็นการตรวจเช็คนะครับน้ำน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกนะครับเหมือนกันนะครับเราก็ ถ้า น้ำมันเบรกหมดนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อมาเติมได้นะครับตามร้านทั่วไปนะครับ ก็สามารถใช้ตั้งแต่ดอทสามขึ้นไปนะครับตัวนี้นะครับ ในกระปุกน้ำมันเบรกนะครับก็จะมีคำภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ max กับ min นะครับ เราก็ไม่ควรที่จะเติมให้ถึง จุด สูงสุดของคำว่า max นะครับ นะก็อาจจะต่ำลงมานิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ อาจจะต่ำลงมานิดนึงนะครับน้ำมันเบรกนะครับถือว่าสำคัญมากนะครับน้ำมันเบรกนะครับ ต่อไปนะครับน้ำมันคลัตช์นะครับในการตรวจเช็คนะครับก็เหมือนกันนะครับกระปุกน้ำมันคลัตช์นะครับ ตัวนี้นะครับในในกระปุกเนี่ยก็จะมีภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ max กับ min นะครับในการเติมนะครับก็ควรที่จะให้อยู่ในระหว่างกลางนะครับ นะจะพอดีนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น